เอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชม ทุกท่านนะครับผมนิฟเกม
Hello there.
Roblox ใน map ของ Anime Defender นะ ในวันนี้เราจะมาเล่นอัปเดตใหม่นะทุกคนหลังจากที่เกมอัปเดตมาได้ประมาณก็หลายวันอยู่ละ <laughs> ก็หลายวันอยู่คือแบบผมยังไม่ได้ทำการสุ่มเลยนะมัวแต่ไปฟาร์มมานะทุกคนแล้วก็มัวแต่ไปลง raid นะซึ่งตัวใน raid แดคูล่านะผมก็ยังไม่ได้เลยจนเกมอัปเดตมานิดนึงนะทุกคนนี่นะเราสามารถลง raid ได้แบบยาวๆแล้วนะแล้วก็ผมลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะตัวใน raid เดี๋ยวพาดูหน่อยตอนนี้ผมมีคริสตัลอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่คริสตัลดิเขาเรียกว่า shard ใช่ไหม shard สีฟ้านะทุกคนนี่นะก็มีอยู่ที่ 1,500 ชิ้นแล้วคือผมยังไม่ได้ตัวเลยแต่ก็ AFK ไปเรื่อยๆแล้วกันนะโอเคในวันนี้ทุกคนผมจะมาทำการสุ่มตู้ใหม่ทุกคนตู้ตรงนี้เลยนะ summon นี่เลยแล้วก็มันจะมีตู้ special banner นะซึ่งก็คือต้องใช้ไอหินอันสีแดงนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการไป AFK มานะสำหรับใครที่อยาก AFK Event นะทุกคนก็มาที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะร้านผมเนี่ยก็รับ AFK Event เหมือนกันนะแล้วก็รับหาตัวใน raid ด้วยนะยังไงก็มาอุดหนุนกันได้นะโอเคมาเลยเดี๋ยวมันจะมีตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ใช่ไหมทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันมี rate บอกปะเอ๊ะมันมี rate บอกไหมอะ ไม่มีบอกเหรอนี่ทุกคน for ancient นะคือแบบไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเรามีอยู่ 50,000 แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นทรงหรือเปล่าทรงจินอูนะทุกคนก็เดี๋ยวเริ่มสุ่มเลยแล้วกันนะผมมี game pass เปิด50ตัวอยู่นะก็เดี๋ยวเราจะเปิดทีละ50แล้วกันนะทุกคนแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังอยู่นะว่าเราจะได้ DY Trade Crystal มาสัก20 อันนะทุกคนไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ 1.5% แล้วก็ไอ้ Star Witch เนี่ยอันนี้ผมก็หวังอย่างมากนะว่ามันจะได้สัก5อันนะโอเคเปิดเลยละกัน ปึ๊บ อ้าว <laughs> กระเป๋าเต็มอีกแล้วแล้วทำไมกระเป๋าผมมันขยันเต็มจังวะเดี๋ยวนะทุกคนแป๊บหนึ่งผมขอ อันนี้ผมไม่น่าจะใช้แล้วปะไม่น่าใช้แล้วเดี๋ยวผมจะขายไปก่อน ขายไปนะเอ๊ะขายดีป่าวะไม่ขายเลยแล้วกันน่าจะไม่ได้ใช้ละแล้วก็ Legendary ด้วยนะทุกคนโอเค น่าจะได้แล้วปะ confirm ไปนะปึ๊บ เรียบร้อยนะก็ ขายน่าจะพอเปิดได้เราเป็น auto sell ระดับ rare epic แล้วก็ legendary นะทุกคนไปเลย 2,000 หรืออุ้ยหลุงว่ะโอ้โหได้ไม่ได้อันนั้นเลยไม่ได้ trade คริสตัลเลยทุกคน เฮ้ย เกลือนะอย่างน้อยก็ตัว mythic ออกนะแต่เป็นตัวธรรมดาดิ ใช่ไหมตัวธรรมดาแหละ อันนี้ก็ผมได้ทำการ evo เป็นถึงแบบ double evo แล้วนะใช่ไหมมันเป็น double evo ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยว ใช่ double evo นะทำเรียบร้อยแล้วตัวนี้แต่ไม่เป็นไรนะตัวนี้เนี่ยก็ผมได้มาผมก็คงจะขายทิ้งนะไปอีก 2,000 นะทุกคนฟลุป มามือไล่อุ้ยมาว่ะสีแดงโอ้โหเฮ้ย Star Witch เฮ้ย Divine Trade <laughs> ได้มาอย่างละหนึ่งนะเอ้ยอันนี้คุ้มทุกคนคุ้มหรือเปล่าเพราะเราเปิดตั้ง50เลยนะ โอเค มาผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอตัวเนี้ยมันมีการันตีไหมไม่มีการันตีนะทุกคนโหแสดงว่าออกยากมากๆนะมาไปอีก50ปึ๊บ150ครั้งแล้วนะอุ้ยรอบนี้เกลือทุกคนแต่ก็ได้ คริสตัลมา1อันนะโอเคที่เหลือก็เป็นเพชรหมดเลยนะโอ้โหเพชรนี่คือแบบไม่รู้จะมาทำอะไรแล้วสำหรับเกมนี้ก็ใครมีเยอะเนี่ยก็ไปซื้อตัวใหม่ได้นะไอตัวกระดูกอะน่าจะตีแรงน่าดูผมก็ยังไม่เคยรีวิวเหมือนกันนะไอตัวนั้นไปสุ่มต่อนะครั้งที่200ปึ๊บเฮ้ยมาว่ะ รอบนี้ดาวแบบเยอะนะทุกคนอุ้ย ได้มา2อันนะทุกคน DY คริสตัลนะคุ้มคุ้มคุ้ม2ตัวปะ mythic 2ตัวปะ2ตัวนะทุกคน ไปเปิดต่ออีก50อัน ปลื้บ รอบนี้ไม่ได้เลยเลยวะโอ้โห แล้วของอันนี้ก็ยังจะแบบไม่ได้อีกนะทุกคน สำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับมาต่อกันอีกหนึ่งครั้งนะปึ๊บ มาหรือเปล่าไม่มาว่ะ แต่ก็ได้นิดหนึ่งอันนะทุกคน ได้ลูกเต่ามาด้วยนะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา ไม่หมดสักที มันแบบเปิดสุดเลยไม่ได้เลยวะเราทำไมต้องมาเปิดเองคลิกเองอันนี้ขนาดผมมีแบบว่ามี VIP ทุกคนมันก็เลยลดนะจาก 2,500 ก็เหลือ 2,000 คุ้มค่ากับการเติมจริงๆนะโอ้ ไม่ได้ Star Witch นะแต่ว่าได้คริสตัลมา1อันปึ๊บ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  ปึ๊บ มาการันตีไปอีกหนึ่งเอ้ยเมื่อกี้ไม่การันตีสิไปอีกนะทุกคน โอเครอบนี้ก็ mythic ออกอีกหนึ่งตัว ได้อะไรดีๆไหม ไม่ได้อะไรดีๆเลยโอ้โหจะหมดแล้วนะทุกคนเหลืออีกนิดเดียวเองปึ๊บปึ๊บ อุ้ย อุ้ย shiny ทุกคนเอาไปปั้น <laughs> ผมว่าผมเอาไปปั้นเก็บไว้ดีกว่านะตัวเก่าก็น่าจะขายทิ้งนะทุกคนนี่นะไอตัวเก่าอยู่ไหนนี่ผมว่าเดี๋ยวผมไปปั้น shiny เล่นดีกว่านะของ evo นี่คือแบบเหลือบานเลยทุกคนเหลืออยู่ 35,000นะตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าคือแบบดูจากอันนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะยากกว่านี้อีกนะทุกคน secret เนี่ยน่าจะออกง่ายกว่าเฮ้ยคูณ2ด้วยเหรอ secret อะแล้วก็มีอันนี้มานะแสดงว่า secret มีโอกาสออกมากกว่าจริงด้วยนะทุกคนแต่ว่าทรงจินโอเนี่ยผมไม่อยากได้แล้วนะเอาตรงผมมีเยอะมากนะทรงจินโอก็ได้ trade คริสตัลมาอีกหนึ่งอัน อ่ะโอเคปึ๊บ มาไหม ไม่มา เฮ้ย มันต้องเป็นดาวแดงใช่ไหม โอเค ทุกคน ตอนนี้เปิดมาแล้วอยู่ที่เหลืออยู่ที่ 27,000 นะ ก็เดี๋ยว ขอพักรับ quest ก่อน อันนี้ก็หมดแล้วนะทุกคน เนี่ย ผมยังมาไม่สุดเลย คือแบบไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะ มันก็เลยมาไม่สุด ก็เดี๋ยวรออัปเดตใหม่แล้วกันเนาะ อัปเดตผมไม่แน่ใจว่าจะมาอีกนานหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูก่อนมันมีเวลาบอกปะไม่มีบอกนะ น่าจะทันอยู่แล้วมั้ง ตอนนี้ทุกคน น่าจะทันอยู่ โอเค สุ่มต่อนะ คูณ2เฮ้ย มันคูณ2จริงบอกว่า ขนาดตัวแดงนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะ ดาวแดง ได้มาอีก2อันนะทุกคนสำหรับรีโลสีดำนะ ปึ๊บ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  โอเค ธรรมดานะ นี่เปิด lucky มันจะช่วยไหมเนี่ย1ชั่วโมง 99 Robux นะ รอ quest ก่อน นี่ เปิดไปอีกนะ เหลือ 25,000 ละ ไม่ได้อะไรนะ รอบนี้ ได้แต่ตัว Legendary มา แล้วก็วูได้4อันเลย คุ้ม อันนี้คุ้มทุกคน <laughs> ไอ trait reroll สีดำเนี่ยทุกคน คือถ้าเกิดว่าเราจะหามันได้1อันเนี่ย เราต้องไปลง Infinity ด่านสุดท้ายนะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 14 นาที 15 นาทีได้มา1อัน นั่นแหละ เราได้มา 4 อันเมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ทดเวลาไปประมาณ 1 ชั่วโมงกลมๆ มาอีก 2,000 โอ้ย ไม่ได้อะไรเลย โอเค ไปกันต่อนะ ตอนนี้เหลืออยู่ 19,000 นะทุกคน เปิดไป ปลื้บโอ้โห ธรรมดา คือแบบธรรมดาจัด แล้วดูของ เฮ้ย อยากได้ Star Wish อะได้แค่อันเดียวเองเหรอ สุ่มตั้ง 50,000 นะ ได้อันเดียว ไป สุ่มอีก รอบนี้ก็ยังไม่มานะคน ขนาด mythic เนี่ยยังออกยากเลยนะ แต่ได้ Star Rift Dark มา อันนี้ก็ได้อยู่ ปึ๊บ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  โอเค ไปกันต่อทุกคน อ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ออกอีกเหมือนเดิมนะ ผมว่าถ้าเกิดผมสุ่มในคลิปหน้าเนี่ย ผมอาจจะต้องเติม Robux เพื่อที่จะเปิด lucky นะทุกคน อีเวนต์นี้เนี่ยมันอยู่ประมาณ 30 วันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่า 19 วันนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันนะ ต้องไปอ่านใน Discord ก่อน ไปต่ออะโอ้โห ของแบบโคตรเกลือนะทุกคน Spirit Orb ไม่จำเป็นเลยนะสำหรับผมตอนนี้ Spirit Orb เฮ้ย มาแล้วทุกคน รอบนี้น่าจะการันตีอุ้ย Star Wish บวก 2 อัน <laughs> ผมได้ Star Wish มา 2 อันทุกคนในการเปิดรอบเดียวนะ อันนี้ถือว่าไม่เค็มนะทุกคนถือว่าได้อยู่ แต่ตัวเนี่ยเค็มปี่นะทุกคน อ่ะ โอเค Star Wish มันแบบ 0.5% นะ ออกน้อยมาก น่าจะน้อยที่สุดในนี้แล้วทุกคน อันนี้ 0.1 เหรอ เดี๋ยว Wave Jumper อ๋อ ไปกันต่อ เหลืออยู่ที่ 9,600 นะทุกคน เอากระเป๋าเต็มอีก กระเป๋าเต็ม ผมน่าจะต้องขายตัวทิ้งไปนะ โอเค เดี๋ยวขาย ไม่ใช่ ขาย ปึ๊บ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 เก็บไว้ 2 ตัว เก็บไว้2ตัว ขายเลย ปึ๊บ ได้มา 40,000 นะ เปิดต่อนะทุกคน เหลืออยู่ 9,600 ละ ไม่ได้จริงหรอ ตัว secret ก็ไม่ได้นะ อุ้ย Star Witch ไปอีกหนึ่งอันนะทุกคน ดีดีเอาไว้เปิดตัวกระดูกนะ กระดูกนี่ก็ผมมองโอกาสที่จะสุ่มมาแล้วเนี่ย คือแบบริบหรี่มากนะทุกคน ยังไม่ได้ไปฟาร์ม Star Witch แล้วก็ผมยังไม่ได้เดคูล่าเลยนะ ก็คือต้องเลือกเดคูล่าก่อนเพื่อที่จะเอาตัวมันมาเล่นนะ 7,600สุดท้ายนะ อุ้ยแดงว่ะ อันนี้น่าจะเป็นธรรมดา ได้มา2อันแล้วทุกคน รีโลดำ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ตัวธรรมดา ไป 5,600สุดท้าย เฮ้ย เราขาด 400 ใช่ไหม เราขาด 400 นะทุกคน ได้วิทย์มาอีกหนึ่งอันนะ เฮ้ย นี่คุ้ม ผมว่าเนี่ยได้มาประมาณ 5 อันละ ตึ๊บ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  โอเค ก็อันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับการเปิด 50 ครั้งแล้วนะทุกคน ไปกันเลย ตัว mythic ส่งท้ายนะ ปึ๊บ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  เรียบร้อยนะทุกคนก็เฮ้ย ยังเปิดได้อีกว่ะ เปิดได้อีก4ครั้งนะทุกคน ก็คือ 40 ตัวนั่นแหละ ครั้งสุดท้ายนะทุกคน 10 ตัว โอ้โห โอ้โห เลย ไม่ได้นะ โอเค ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็เราได้ Star Witch มากี่อันนะเมื่อกี้ ได้มา 5 อันนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดเล่นๆดูแล้วกันเนาะว่า มันจะมาหรือเปล่านะ นี่มีอยู่ 5 อัน เดี๋ยวเราจะเปิดทีละอันเนาะ กระดูก 0.10% ถ้ากระดูกออกนี่คือแบบคลิปนี้นี่ โคตรโชคดีนะ โอเค ตัวแรกเกลือนะทุกคน ตัวที่2นะ โอ้ย อันนี้ก็น่าจะเกลือนะ โอ้โห อันไหนเกลือสุด อ่ะ อันนี้เกลือสุดนะทุกคน ตัวสีขาวนะ ตัวผู้หญิง ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้มีสีเยอะอยู่นะ ก็ตัวเดิมนี่หว่า เฮ้ย เอา demonic มาดิ ผมยังไม่ได้ demonic เลย อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว อันนี้ยังไม่ได้นะทุกคน อีก2ครั้งนะ โอ้อันนี้เกลือจัดเลย นั่นไงผมว่าแล้ว ครั้งสุดท้าย ปึ๊บ โอ้โห อันนี้ขาวแล้วทุกคน เรียบร้อยนะ <laughs> เรียบร้อย ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน เราแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ นอกจากได้ไอตัวของรีโลสีดำมาก็เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้ Star Witch มา 5 อันนะ แล้วก็สุ่มเล่นเป็นที่เรียบร้อย ไม่ได้อะไรอีกเหมือนเดิมนะ ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีแล้วทุกคน ใครที่ติดตามผมนะ ฝากกดติดตามด้วยกัน แล้วก็ใครอยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าซื้อขายเทมเกม Roblox นะ ก็ไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ ร้านผมเนี่ยก็รับฟาร์มใน map Anime Defender ทุกอย่างนะ ก็ลองไปถามแอดมินดูได้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I